Minimalist Living ใช้ชีวิตแบบน้อยแต่มาก เรากำลังอยู่ในยุคแห่งปรัชญา Minimalist Living Minimalist Living ที่สนับสนุนการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายพอเพียง ไม่ขาดไม่เกินมีเท่าที่จำเป็น แต่ต้องรู้สึกดีและมีความสุข ซึ่งหากมองเป็นภาพของบ้านสักหลังแล้ว ก็อาจหมายถึงการใช้ชีวิตในบ้านที่เรียบง่าย มีความสวยงามที่พอเหมาะพองามไม่ระยิบระยับไปด้วยรายละเอียดของการตกแต่งเกินจำเป็นในแบบของสไตล์คลาสสิก แต่ก็ไม่ได้เรียบโล่งไร้รายละเอียดจนดูน่าเบื่อหรือเคร่งเครียดเกินไปอย่างในแบบของสไตล์มินิมอล ดังนั้นการใช้ชีวิตในแบบ Minimalist Living ของแต่ละคนนั้นย่อมไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของครอบครัวและวิถีการทำงานนั่นเอง แรกเริ่มเลยคำว่ามินิมอลมักหมายถึงผลงานการออกแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์ของใช้รวมไปถึงแฟชั่นที่สะท้อนความสวยงามที่เรียบง่าย สะท้อนลักษณะการใช้งาน แต่ความหมายของมินิมอลนั้นก็ขยายออกไปสู่การใช้ชีวิตแบบที่น้อยแต่มาก ในยุคที่เราอยู่กับนวัตกรรมใหม่ๆที่เข้ามามีส่วนสำคัญกับการใช้ชีวิตส่วนตัวมากขึ้น เช่น แกดเจ็ตหรือของใช้ในชีวิตประจำวันสไตล์มินิมอลต่างๆที่เข้ามาช่วยในการทำงานหรือการใช้ชีวิตที่สะดวกขึ้น จนทำให้เราขาดสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ และสุดท้ายยังกลายเป็นเรื่องของวัตถุนิยม และเมื่อมีสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าทันสมัยกว่า แม้ว่าสิ่งที่มีอยู่ก็ยังตอบโจทย์การใช้งานได้ดีอยู่ แม้ว่าสิ่งที่เรามีบ้านที่เราอยู่อาจดูเป็นภาพลักษณ์แบบมินิมอล แต่ในความเป็นจริงเรากำลังใช้ชีวิตแบบ Maximalist Living Maximalist Living โดยไม่รู้ตัว การใช้ชีวิตในแบบ Minimalist Living ของแต่ละคนนั้นย่อมแตกต่างกันจากปัจจัยต่างๆของชีวิตและการงานแต่วันนี้คุณสามารถเริ่มต้นการใช้ชีวิตที่น้อยแต่มาก ได้ในแบบที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์และความพึงพอใจ ซึ่งอาจเป็นเพียงการเริ่มจากเปลี่ยนวิธีคิดไปจนถึงการเปลี่ยนวิถีชีวิต ซึ่งเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะปรับไปได้น้อยหรือมากนั้น ก็ล้วนมีผลดีในทุกๆด้านช่วยให้มีเวลามากขึ้นประหยัดเงินได้มากขึ้นและมีความสุขมากขึ้นมาดูไอเดียง่ายๆที่คุณคนสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้กันเลย ปรับเปลี่ยนกระบวนการคิด เริ่มกันง่ายๆก่อนด้วยการปรับ mindset หรือกระบวนการคิดคิดให้อยู่ง่ายขึ้น คิดให้สะสมให้น้อยลงคิดว่าทิ้งไปบ้างก็ได้สิ่งคิดอะไรเกินจำเป็นก็ออกไป ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น ลองปล่อยว่างการรับรู้สิ่งที่ไม่จำเป็นต้องรับรู้เสมอไป อยู่ให้ห่างจากโทรศัพท์มือถือเชื่อว่าเกินกว่าครึ่งของข้อความที่ได้รับไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญต่อการใช้ชีวิตหรือการทำงาน ลองหันกลับไปหาสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยทำแล้วมีความสุข ทำแล้วเวลาเดินผ่านไปอย่างเร็ว อย่างเช่นหยิบหนังสือเก่าๆ กลับมาอ่านทำงานฝีมือที่เคยชื่นชอบการลองทำสวนครัวเล็กๆ หรือสวนครัวกระถางที่สามารถนำไปใช้งานต่อไป หรืออาจอบขนมต่างๆ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้เป็นอิสระจากสิ่งกวนใจจากโลกภายนอกไปไม่มากก็น้อย ตัดแอปพลิเคชันที่ทำให้เกิดความเครียดออกไป สำหรับคนที่ชีวิตติดโซเชียลจริงจังระดับที่ใช้เวลาสื่อสารกับหน้าจอมากกว่าสื่อสารต่อหน้าคนจริงๆ คงจะเป็นไปได้ยากที่ตัดสื่อโซเชียลออกทั้งหมดเพราะยังมีหลายๆสิ่งที่เราต้องรับทราบไม่มากก็น้อย มาดูว่าแอปพลิเคชันไหนหรือสิ่งที่เราติดตามจากไหนที่ขโมยเอาเวลาไปจากคุณมากที่สุด ยกเว้นที่เกี่ยวกับเรื่องการงาน ลองค่อยๆเลิกติดตามสื่อและสิ่งที่เข้ามาก่อให้เกิดความเครียด เลือกเก็บติดตามไว้แต่สิ่งที่มอบความสุข ตัดออกวันละนิดเพื่อเติมความสุขให้ชีวิต จัดบ้านใหม่ให้ตอบโจทย์การใช้งานของคุณ การจัดบ้านนอกจากก็ช่วยฆ่าเวลาและให้คุณอยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้ว ยังอาจช่วยให้พบสิ่งที่เก็บไว้โดยเคยใช้ประโยชน์มาแรมปี ลองมาจัดการสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ใช้ประโยชน์ออกไป นำไปบริจาคเพื่อนๆญาติๆหรือมอบให้กับผู้ด้อยโอกาส คัดแยกของสะสมที่ไม่จำเป็นสำหรับนักสะสมตัวยงย่อมมีของที่มีคุณค่าทางจิตใจ คิดดูว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่อยู่แล้ว อะไรจะเกิดขึ้นกับสิ่งเหล่านี้ ลองคิดว่าของเหล่านี้คือสมบัติผลัดกันชม คุณได้ชื่นชมมาแล้วก็ควรปล่อยออกไป จะให้หรือจะขายก็แล้วแต่ให้ผู้ที่เห็นคุณค่าได้ไปชื่นชมต่อ และคุณก็จะยังได้ความสุขที่ได้เห็นของรักของหวงไปอยู่กับคนที่รู้คุณค่าจริงๆ การอยู่แบบ Minimalist Living นั้นไม่ต้องสละทั้งหมดควรมีของที่คุณรักไว้ในบ้านเพื่อให้บ้านเป็นที่ที่คุณอยู่แล้วมีความสุขมองไปมุมไหนก็ระลึกถึงความรู้สึกดีๆ ปรับลุคการแต่งกายแบบ Minimalist ไม่ได้หมายถึงต้องใส่เสื้อผ้าสีพื้นน่าเบื่อ แต่ลองหาเสื้อผ้าทรงเรียบง่ายเลือกลวดลายที่คลาสสิกตลอดกาล มี accessory ที่นำมาสร้างลุคที่แตกต่าง สามารถนำมาใส่แบบ Mix and Match ได้เกือบทุกสถานการณ์ ถ้าวันหนึ่งเบื่อลุคเดิมๆ ก็ส่งมอบเสื้อผ้าให้ผู้อื่นที่ได้ประโยชน์ อย่าลืมว่าการอยู่แบบ Minimalist Living ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องสวมใส่เสื้อผ้าสไตล์เดิมๆที่เชยตกยุคเสมอไป การจัดมื้ออาหารที่น้อยแต่มาก ครบพร้อมคุณค่าที่คุณคู่ควร ไม่ใช่การลดปริมาณอาหารที่คุณทานอิ่มในแต่ละมื้อ แต่เป็นการเลือกเมนูที่ชอบที่มีสารอาหารครบ ลดการปรุงอาหารหลายอย่างในแต่ละมื้อ การทำเมนูสไตล์อาหารจานเดียวที่ใช้วัตถุดิบที่ดีจะได้อาหารที่อร่อย ได้คุณค่าอาหารครบปรุงได้รวดเร็วประหยัดเวลาลดการทำความสะอาด ส่วนขนมขบเคี้ยวนั้นก็เลือกหามาทานที่ละสิ่ง เบื่อแล้วก็หมุนเวียนไปหาสิ่งใหม่ วิธีนี้ยังช่วยให้คุณไม่เบื่อขนมขบเคี้ยวเมื่อเทียบกับการทานขนมหลากชนิดในช่วงเวลาเดียวกัน การใช้ชีวิตแบบ Minimalist Living นั้นไม่ใช่จะปรับกันแบบหักดิบในเวลาอันสั้น แต่เป็นการค่อยๆ ปรับเปลี่ยนคุณจะเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าสิ่งไหนที่คุณไม่มีก็ได้ ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร บางสิ่งยังต้องมีอยู่ แต่อาจลดความหลากหลากหรือจำนวน คุณอาจไม่คุ้นเคยและไม่ชินตากับสิ่งที่ลดน้อยขาดหายไป แต่สิ่งที่เพิ่มมากขึ้นคือคุณค่าของสิ่งที่คุณคัดสรรให้อยู่ต่อไป เรามาเริ่มใช้ชีวิตแบบ Minimalist Living เพื่อความยั่งยืนและอนาคตอันสดใสของเราและคนรุ่นหลังต่อไป